แต่น้ำหนักของการแถลงข่าวของกรมประมงเมื่อวานนี้ต่างหากค่ะที่ดูจะถูกตั้งข้อสังเกตอย่างมากว่าดูเหมือนจะไม่มีข้อมูลอะไรใหม่ออกมาแตกต่างจากก่อนหน้านี้ค่ะกรมประมงยืนยันค่ะว่าการตรวจสอบไม่พบหลักฐานซากปลาที่ CPF อ้างว่าส่งมาให้และทำให้ตอนนี้สังคมก็ยังไม่สามารถที่จะประติดประต่อเรื่องราวว่าสุดท้ายแล้วคำตอบของเรื่องนี้คืออะไรกันแน่ค่ะดิฉันคุยกับคุณเตือนใจดีเทศอดีตกสม.นะคะผู้ที่ตรวจสอบเรื่องร้องเรียนกรณีปลาหมอคางดำไล่เลียงข้อมูลมาให้คุณผู้ชมติดตามแบบนี้ค่ะการอนุญาตนำเข้ามาของกรมประมง กับห้วงเวลาในการนำเข้ามาจริงๆเนี่ยมันห่างกันถึง 4 ปีค่ะคุณผู้ชมในปี 2549 IBC ก็คือคณะกรรมการความหลากหลายทางชีวภาพของกรมประมงเนี่ยอนุญาตให้บริษัทเอกชนนำเข้าปลาหมอคางดำเข้ามาศึกษาเพื่อที่จะพัฒนาไปเพิ่มศักยภาพความแข็งแรงของปลานิลตามที่เอกชนเขามองนะคะอนุญาตให้เอาเข้ามาศึกษาได้ค่ะแต่เงื่อนไขที่สำคัญก็คือจะต้องเก็บตัวอย่างครีบปลาเป็นต้องวิจัยในพื้นที่ปิดแต่ปรากฏว่าในปี 2549 ค่ะกาน่าเนี่ยเขายังไม่พร้อมจะส่งปลามาก็เลยทำให้ปลาหมอคางดำไม่ได้เดินทางมาถึงในปีนั้นนะคะคล้อยหลังไป 4 ปีต่างหากที่กาน่าพร้อมส่งลูกปลา 2,000 ตัวมาให้และทดลองเลี้ยงกันที่ศูนย์ทดลองเลี้ยงสมุทรสงครามค่ะ แต่พวกมันถูกอ้างว่าเดินทางมานานกว่า 30 ชั่วโมงตายลงไปจาก 2,000 เหลือ 200 ตัวแล้วก็ตัดสินใจทำลายฝังกลบซากโรยปูนขาวไปแล้ว ทางเจ้าหน้าที่ของ CPF ในพื้นที่ศูนย์ทดลองเลี้ยงเนี่ยค่ะให้ข้อมูลกับกสม.ว่าแจ้งด้วยวาจาไปยังกรมประมงเท่านั้นแต่ยอมรับว่าไม่ได้มีบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรกับกรณีการทำลายซากที่เกิดขึ้นค่ะทีนี้ในปี 2555 เกษตรกรใน 2 จังหวัดก็คือสมุทรสงครามกับเพชรบุรีค่ะเขาร้องเรียนไปที่กสม.ว่ามีปลาหมอคางดำระบาดออกมานะปี 2560 ค่ะกสม.ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแต่มันเป็น 7 ปีหลังจากที่มีการนำเข้ามาและปลาตายไปแล้วค่ะเจ้าหน้าที่ของ CPF เขาก็ตั้งข้อสันนิษฐานตอบคำถามไปยังกสม.ว่า อาจจะมีใครลักลอบเอาปลาออกมาจากพื้นที่ปิดที่เขาทดลองเลี้ยงค่ะทำให้ปลามันหลุดออกมา หรืออาจจะมีใครลักลอบนำเข้ามาอย่างผิดกฎหมายซึ่งฝ่ายเกษตรกรเขาก็ได้พบกับกสม.ค่ะก็เรียกร้องว่าถ้าเช่นนั้นรัฐจะต้องมีมาตรการพิเศษออกมาจัดการความเดือดร้อนให้กับเขาค่ะ มาตรการก็คือว่าขอใช้เครื่องมือประมงผิดกฎหมายมากวาดล้างปลาหมอคางดำเลือกใช้ในบางพื้นที่บางช่วงเวลาเพราะในเวลานั้นเนี่ยมันระบาดแค่ที่อัมพวาสมุทรสงครามกับที่เขาย้อยเพชรบุรีนะคะซึ่งทางผู้ว่าสมุทรสงครามค่ะก็เรียกร้องเช่นเดียวกันมองว่ารัฐจะต้องช่วยจัดการอย่างบูรณาการเพราะปัญหามันเริ่มลุกลามค่ะแต่ปรากฏว่ากระทรวงเกษตรทำอะไรคะทางกสม.ให้ข้อมูลกับดิฉันว่ากระทรวงเกษตรก็ยอมรับซื้อค่ะแต่มีเงื่อนไขว่าจะซื้อแค่3 เดือนเท่านั้นค่ะจากนั้นก็ไม่มีมาตรการอะไรออกมา ก็เพราะอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชมกสม.บอกว่ามาตรการที่มันขาดตอนไปเป็นเพราะในช่วงเวลานั้นกระทรวงเกษตรเขาก็ต้องรอรัฐมนตรีใหม่เข้ามาทำงานค่ะ ผ่านมาล่วงเลย10กว่าปีจนถึงปีนี้การระบาดจาก2จังหวัดเพิ่มมาเป็น16จังหวัดกสม.ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าตรงนี้หรือเปล่าที่ทำให้ปัญหามันลุกลามมาจนถึงวันนี้ค่ะ
ในช่วงนั้นกรมประมงก็ได้ออกมาตรการค่ะ คือรับซื้อปลาหมอคางดำที่เกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยจับมาขายนะคะ แต่เงื่อนไขคือว่า จะ รับซื้อเฉพาะช่วงเวลา 3 เดือน ซึ่งกลุ่มผู้ร้องเรียนบอกว่า 3 เดือนมันไม่หมดหรอก เพราะว่าปลาหมอคางดำเนี่ยมันขยายพันธุ์ได้เร็วมาก และมันแพร่กระจายมากเลย 3 เดือนไม่พอ ก็ อันนั้นนะเป็นจุดอ่อนนะว่ามาตรการ ที่กรมประมงกำหนดเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำอะค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีใครตอบได้ค่ะว่าวิธีไหนคือการหยุดยั้งการระบาดที่ได้ผลชะงักงันแล้วความเสียหายที่ประเมินกันว่า10กว่าปีที่ผ่านมามันเป็นหมื่นล้านใครล่ะจะต้องจ่ายเพราะการหาต้นตอของปลาซึ่งก็รู้กันว่ามันมาจากที่เดียวกันจากงานวิจัยของกรมประมงแต่ยังไม่รู้ค่ะว่ามันมาจากไหนแต่มันไม่มีในไทยแน่ๆซากปลาที่จะเอามาเทียบกันว่าใช่ล็อตเริ่มทดลองของเอกชนหรือไม่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนค่ะ CPF ยืนยันในความถูกต้องของการดำเนินการในช่วงเวลาที่ผ่านมาและประเมินโอกาสที่จะเป็นต้นตอของการระบาดอย่างไรลองฟังค่ะ
นั่นผมแบบก็ไปถามคนข้างนอกเลยนะ ไอ้นี่มันเป็นปลาสวยงาม คนเนี่ย ก็เอาอย่างนี้กลับมานิดนึงนะเราเป็นบริษัทใหญ่จะทำอะไรก็ต้องทำตามขั้นตอนตอนจะนำเข้าเราก็เลยมีกลายเป็นเราเป็นคนเดียวที่นำ มีเอกสารนำเข้า แต่ผมไม่รู้ว่ามีใครนำเข้าเยอะขนาดไหนนะแต่มีการส่งออกปลาไอ้เนี่ย พอดีพี่ชายผมบอกอะเขาก็เคยเลี้ยงเป็นปลาสวยงาม ฮิตอยู่พักหนึ่งผมก็จะว่าเยอะฮิตปี56ป่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
56 57 58อะฮิตมาก เพราะตัวมัน body มันสวยนะมันเงามันสวยมากแล้วก็เมืองไทยอะมีการส่งออกไปเพียบเลย ไอเนี่ยผมไม่รู้ว่าคนเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงแล้วเบื่อแล้วเอาไปทำอะไรกันบ้างก็ไม่รู้อันนั้นนะมีเป็นแสนๆตัวนะ เรามีแค่ 2,000 เองเอามาก็เหลือ600แล้วนะแล้วเลี้ยงก็ไม่ได้ ไม่ดีก็เลิกโครงการนี้ไปเท่านั้นเองแต่วันนี้ผลกระทบมันผ่านมาอีก14ปีอ่ะ มันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะผมคิดว่าเราต้องกลับไปดูว่าเราวันนี้พอมันเกิดเหตุเราจะแก้ยังไง นะครับวันนี้มีประโยชน์ไหมจะช่วยกันแก้ปัญหานี้ยังไงจับเอามาใช้เอามากินเอาทำข้าวเอามาทำอะไรได้ไหมนะครับแต่ต้องบอกว่าถ้าจะถามว่าโอ้โหมันมาจากไหนอ่ะโหมันมันจะมาจากที่ของผมหรืออยู่กระติดหนึ่งหรือที่มีคนนำเข้ามาแล้วส่งออกเนี่ยนะ ผมเชื่อว่าส่งออกปีนึงโหหลายหมื่นตัวเลยนะมี 5-6 หมื่นตัวเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยในแต่ละปี
ก่อนหน้านี้ก็มีบางรายงานข่าวค่ะที่อ้างว่ามีการฝังทำลายโรยปูนสร้างตึกทับไปแล้วซึ่งจากนั้นในการชี้แจงของอนุกรรมาธิการศึกษาปัญหาปลาหมอคางดำของสภาผู้แทนราษฎรจนกระทั่งเมื่อวานนี้ทาง CPF เนี่ยก็ยืนยันนะคะว่าซากปลาที่ตายได้ส่งให้กับกรมประมงไปแล้วแต่ทำไมกรมประมงถึงบอกว่าไม่พบค่ะ
คือผมก็ฟังจากข่าวหลายๆข่าวอ่านนะก็มีแบบเห็นบอกว่ากระทรวงมีช่วงหนึ่งอ่ะก็น้ำท่วมหลักฐานก็หายไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแต่ถ้าสุดท้าย
เรายืนยันว่าเราส่งให้กับ
เราก็ส่งไปแหละมันก็นานแล้วล่ะ10 โหกว่าปีแล้วล่ะ มันก็แต่ข้างในเราอ่ะมีบันทึก ว่าเราทำลายไปแล้วอะไรไปแล้วแต่มันก็จำนวนปลามันก็นิดเดียว แต่ผมก็เรื่องนี้สำคัญที่สุดคือ ไอเนี้ยเอาจริงนะจะมาหาว่าใครนำเข้าอ่ะมันมีไซส์ที่ใหญ่กว่านั้นเยอะมาก คือกระบวนการที่เรียกอะไรนำเข้ามาทำธุรกิจปลาสวยงาม
คำถามก็คือแล้วระบบของ CPF ได้เก็บต้นทางหลักฐานที่เคยส่งให้กับกรมประมงเอาไว้หรือไม่ค่ะและกรมประมงยังคงต้องตอบคำถามให้ชัดด้วยหรือเปล่าเพื่อที่จะเพิ่มน้ำหนักในส่วนกระบวนการของกรมประมงว่าได้รับข้อมูลเข้าสู่ระบบตามที่ IBC เคยกำหนดเอาไว้หรือไม่และถ้าหาก CPF ไม่ได้ทำเป็นลายลักษณ์อักษรเหมือนกับที่เจ้าหน้าที่ภาคพื้นให้ข้อมูลกับกสม.เพราะการตรวจสอบมันจะมีผลหรือไม่ มันจะทำให้การตรวจสอบต้องหยุดชะงักลงไปหรือเปล่าสสก้าวไกลเขาเชื่อว่าอาจจะมีหนทางค่ะแม้ว่าจะต้องขุดดินตรงที่จุดฝังซากก็ตามค่ะ
ยืนยันในข้อนี้เนี่ยย้อนแย้งกันอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องไปหาต่อไปว่า สาเหตุหลักๆ คือหนึ่งเพราะเหตุใดถึงไม่ตรงกัน อันนี้คือเรื่องสำคัญมากว่าเพราะเหตุใดถึงไม่ตรงกัน และเมื่อสักครู่ผมได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็คือว่า ทาง ผู้เชี่ยวชาญที่นั่งทางด้านขวามือของทางท่านทิบดีเนี่ยได้ชี้แจงว่า วันนี้ถ้าเกิดเราจะไปขุดจุดเดิมที่มีการฝังกลบ กลับกลายเป็นว่ามีการสร้างตึกทับไปแล้ว อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าวิธีการในการทำลาย วิธีการในการฝังกลบ มันมีขั้นตอนกระบวนการอย่างไร และ มันไม่มีพื้นที่สำหรับฝังกลบโดยเฉพาะแต่เป็นพื้นที่ที่เตรียมจะสร้างอาคารทับหรือต้องสร้างอาคารทับหรืออย่างไรอันนี้เป็นข้อกังวลมากอ้าวว่าแล้ววิธีการตรวจสอบของเราของกรมประมงเนี่ยเราปล่อยตั้งแต่ปี 54 จนเขาสร้างตึกจนเขาเปลี่ยนผ่านไป อันนี้เป็นความผิดในอดีตนะครับ ก็ต้องให้ความเป็นธรรมท่านทิบดีด้วยว่าเป็นความผิดในอดีต แต่วันนี้เนี่ย ทางท่านทิบดีต้องมาร่วมกันต้องมาช่วยกันในการหาข้อเท็จจริงให้ได้ เพราะว่าวันนี้เนี่ยทางบริษัทเอกชนเนี่ยเขายืนยันนะว่าเขาส่งให้กรมประมงเขายืนยันว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาทำตามขั้นตอน
ต้นทางดูจะมืดมนแต่ปลายทางดูจะชัดเจนค่ะกสม.ประเมินเอาไว้ว่าปลายทางของปัญหานี้คือความเสียหายเป็นการกระทบสู่ความมั่นคงทางอาหารโดยเฉพาะกับคนที่อยู่ในห่วงโซ่ของธุรกิจสัตว์น้ำและที่สำคัญสำหรับประชากรทั้งประเทศคือความสูญเสียด้านระบบนิเวศถึงเวลาแล้วค่ะที่รัฐบาลจะต้องประกาศวาระแห่งชาติ
12 ปีนะคะ มันไปไกลถึงทะเลแล้วว่าซึ่งน่ากลัวมากเรื่อง
ค่ะ
สัตว์น้ำชายฝั่งทะเล เพราะว่าปลาหมอสีปลาหมอคางดำเนี่ยมันอยู่ได้ทั้ง3น้ำน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็ม น่าจะต้องเป็นมาตรการระดับชาติแล้วค่ะที่จะต้องบูรณาการทุกภาคส่วนไม่ใช่เฉพาะกรมประมงเท่านั้นค่ะเพราะมิฉะนั้น สัตว์น้ำทั้งน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็มเนี่ย จะเสียหายมากต่อความหลากหลายทางชีวภาพและอาชีพเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำทั้งหลายค่ะเป็นการเสียหายอย่างมหาศาลอาจจะประเมินค่าไม่ได้ถ้าไม่เร่งรีบเพราะพี่ก็ได้เห็นว่าสื่อมวลชนก็ทำข่าวกันทุกวันเป็น10
อืม
วันมาแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ท่านนายกน่าจะต้องมีบัญชาสั่งการให้เกิด
อืม
แผนปฏิบัติการเร่งด่วนบูรณาการให้ ทันสถานการณ์และ ต่ออนาคตของการขยายพันธุ์ของปลาหมอคางดำด้วยค่ะ